แล้วเสือ
ทานนี่มือมือบวมแน่เลย
ใส่ต้องใส่ shifter แล้ววะ
เดี๋ยวก็ตีกติกาอีก
แล้วเช็ดใต้โครง
ปืนยิงปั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 ง
ใต้โครงให้สะอาด
รถแข่งเลยไปใส่ปั๊มน้ำเดิม
ก็
มีคันสตาร์ทด้วยครับ
แข้งรถทิป เอามาทำเสื้อใส่ แล้วก็ลองดูก่อนหากำลังก่อนยังงงอยู่
ยังไม่บุบยังไม่บุบ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูด
เนี่ยนะผมไม่บุบเหรอเอาบุบให้มันเต็มที่
ต่ำไปนะต้น ไม่งั้นต้นเรากดลงไปสักครึ่งนิ้วด้านบนอ่ะ มันจับอยู่แล้ว เพราะว่าจะเทสโทษใจอ่ะรถจะพังหมดอ่ะ นั่นแหละมันยุบไปป่ะล่ะ
ต้นเป็นกาวะ
มี ไม่ต้องไม่รั่วลูก
ไม่รั่ว
ไม่รั่วไม่รั่ว หรือทุกวันแค่เขย่าก็กดท่อติดแป๊บๆแล้ว
เสร็จแล้ว สวัสดีครับ
นี่
เหลือ อีกหน่อยนะ
วันนี้สำนักป๋าชัยวังน้อยก็ เอา เอ็นมาลองไล่เวลาอีกคันหนึ่งครับ ขบวนก็ยังเป็นทีวีเราเหมือนเดิม
อยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลังอีกแล้วครับ เบื้องหลังจะเป็นหัวขบวนเอ๊ยยังไง ฟังดูแปลกๆก็คันนี้ครับต้องผสมป๊บมือระเบิด
อันนี้ผสมแล้ว เอ้า
ไม่ต้องผสมเชื้อเลยนะ
ใส่ไปหน่อย แต่อันนี้ใส่แล้ว มันมีก้นถังอยู่ผสมเชื้อแล้วใช่ป่ะ
ยังไงครับมามายังไงครับนี่
คือได้ข่าวว่าเขาทำโนวาแรงมากในสุดในประเทศไทยผมบอกแล้วเครื่องไม่จะทำ
โอ้นะขอบคุณมากครับโอ้ยแย่ก็แย่
ดังมาก
เอาเครื่องผมมา
พูดได้กันยังไงนี่ออกยูทูบเลยอ่ะ
โอ้แล้วผมจะรับยังไง แย่ผมดิ ขอบคุณมากครับนะ
ผมทำผมได้นะ ผมเอาเวลาไม่ดีเอาสักยี่สิบสาม
เอาดิ
นะ ได้ไหมยี่สิบสามวิ่งได้ไหม
ออกทะเลไปเลยนะได้โลนึงได้ได้ได้
เอาแสนนึงพอไหม
เอาสองหมื่นพอ
ไม่ได้ไป
ครับโอเคเลยนะให้จัดให้
ยกเครื่องกันตรงนี้เลยครับ
รับรับมอบเครื่องกันนะจัดให้
ให้แกทำให้หน่อยว่าได้ข่าวว่าแกทำแรงมาก
ครับ
โนวาตั้งจับอยุธยา
โม้ไปเรื่อยโม้ไปเรื่อย
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
พูดให้เสียงดังกว่านี้ชัดเจนได้ไหมเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกหรอก
อันนี้เครื่องลูกค้า
แล้วขนมเอามาให้ไหมเนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ย
มีแต่เครื่องดื่มเต็มที่เลย
ครับเดี๋ยวผมไอ้แม็ก
เอาแล้วเบียร์
ก่อนไอ้แม็กมึงเอาเครื่องไปเก็บลุงแงบ
ไอเราก็คิดว่าโครงเดิมไอโครงล็อกหัวทิ่มเลยวิ่งยี่สิบสองสี่
อ่าแล้วก็
พอแล้ว ไปเลย แกบอกไอ้แกไม่โค้ง
นี่ครับ
ลุงแงบเอามาให้
ความเร็วร้อยเก้าสิบแปด ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยเก้าสิบแปด
โซนซุ้มซุ้มยุทธยา ยกรถมาขึ้น dyno test ที่เอหนองเสือกันครับโอ้นี่เขากำลังขึ้นกันเลยครับ โอ้อันนี้พี่เอหนองเสือเปิดเปิด dyno ให้ ทีม ซุ้มเนี่ยซุ้มยุทธยาทั้งนั้นเลยเนี่ยซุ้มยุทธยา
ทีมเยือนทีมเยือน
ครับ มาลองขึ้น dyno test ที่นี่ พี่เออันนี้พี่เอเนาะ
ครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ
ตรงนี้ อยู่ในส่วนไหนอะไรยังไงบ้างพี่
ก็ สถานที่ตั้งอยู่เขต อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับ
ครับ
เป็นเขตติดต่อกับหนองแค แล้วก็ใกล้กับสนามสนามใหม่วังวังน้อย
ครับ
นิวครับห่างประมาณสองสามโลครับ
อ่ะแล้วแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนสนใจเข้ามาใช้ บริการ ก็ได้
ได้
ปกติก็เปิดเปิดให้คนข้างนอกเข้ามาใช้ไหมพี่
เปิดครับเปิด
เปิดใช่ไหมครับ
ก็มาใช้กันทุกวันอ่ะ
ครับโอ้โหนี่ไปดูกันว่า ซุ้มยุทธยาเข้ามาขึ้น dyno test แต่ละคันนี่จะมีแรงม้าเท่าไหร่
แต่ต้องกระตุกติดไม่ได้นะ
แต่ว่า
ใช่ต้องกระตุกติด
แต่ว่าก่อนที่เขากำลังเซ็ตรถอยู่ครับ
ตั้งร้อยก่อนกระตุกติดแล้วค่อย
โอ้โห อันนี้เป็นงานงานที่บ้านใช่ไหมครับพี่เอ๋ครับ ทำ รถหลายสเปคมาก สเปคที่เด่นๆของเราเลยลูกห้าสามไหมพี่
เป็นห้าสาม
นะครับ
กล่อง remap
ห้าสามกล่อง remap อันนี้เป็น เป็นรถรถแข่งเราของของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้ประกอบเสร็จแล้วหรือว่า ยังไงอะพี่
ก็ประกอบเสร็จแล้วเหลือเหลือ test ครับ
อ๋ออันนี้
ตอนนี้ยังยังรออยู่
ยังรออยู่
ทำแบบไหนดี
ครับ พี่เอ๋บอกว่าถนัดเลยลูกห้าสาม remap นะครับ แล้วนอกนั้นเขาก็มีอะไหล่ชิ้นงานด้วยครับ
แม็กเราใส่หัว
พามาเที่ยว สักรันไหมครับ
ถ้าไม่ถ้าอายุไม่ถึงหลักห้าเอาแล้ว ตอนนี้มันเลย
ครับนะครับ แวะเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ เอาแล้ว
อ๋อนี่มันขึ้นอย่างนี้เลยของผมมันต้องขึ้นเหมือนสี่จังหวะ
โอ้ยมันทันแล้วพุดเลย
ของผมมันจะขึ้นแบบมีเขาทำก่อน
ว่าง
แล้วม้าไปโดดข้างหลัง
ไอ้เนี่ย ท้องน้อยแต่ละ สลับกัน ไอ้นี้
อาจารย์อาจารย์กด
รอบสองเนี่ยด้วยการกดก็กดเลย มันอยู่ที่โปรแกรมด้วยอ่ะ
แล้วมันอยู่ที่สุดท้ายผมก็อยู่ต่างกัน
พอปุ๊บมันความร้อยร้อยแปดสิบวันเราก็เราก็
<laughs>
แกนเขาเราเลยจะให้ราคา ก็เลยได้แกนเกียร์เดียว
มามาได้รถเนี่ยมันหลวงมาได้ยังไง
แล้ววิ่งเออาจารย์ไปวิ่งในคันนี้เวลาเท่าไหร่คันนี้
ต้องถามเด็กๆเพราะมันไม่ได้ดูดูอย่างอื่นดูโดยรวมทั้งหมดดูเรื่องประมาทดูเรื่องการทำดูเรื่องอะไร
แต่นี่คือรถรอบรอบเยอะมาก
เป็นจังหวะเราเรา ถ้าไม่เป็นเหมือนกัน
อันนี้น่าจะมี ปัญหาเล็กน้อย
ใช่ครับ
เกี่ยวกับ
น้ำมันหนาน้ำมันหนา
น้ำมันหนา คันนี้เป็นน้ำมันหนานะครับก็ต้องกลับไปแก้ อาการแค่นั้นเองครับ แล้วก็เป็น เป็นบทสรุปวันนี้ที่เขามาซ้อมรถกันแบบคร่าวๆนะครับก็อาจารย์บีพามาขึ้นใน dyno test ที่
ช่างเอ๋หนองเสือ
ครับก็
ปทุมธานีลูกศิษย์อีกท่านหนึ่ง
ว่างๆเพื่อนๆแวะมาใช้บริการกันได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นงานติดจังหวัด remap เยอะ
ครับผม
นะครับ
อ่าเวฟร้อยสิบห้าสามอ่าอะไรเวฟร้อยยี่ห้า แอล อี ดี
ครับ ก็ กันได้ครับติดต่อได้ทางเฟซเฟซ
มีที่ Facebook ครับ Facebook เอ่อช่างเอ๋หนองเสือครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ติดต่อได้อีกอีกทางหนึ่งก็คือทางเพจเหมือนกันเพจก็ใช้ชื่อช่างเอ๋หนองเสือเหมือนกันครับเบอร์ครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง สาม สี่ เก้า สี่ สามครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับช่างเอ๋หนองเสือที่วันนี้เปิดโอกาสให้สต็อก
ฝากลูกศิษย์คนนี้ไว้อีกคนหนึ่งครับ
อ๋อครับผมได้ครับก็ขอบคุณอาจารย์วีด้วยที่พา Stock Bike มาสนุกแบบนี้ทั้งวันเลยครับผมแหมกลับมาจากบุรีรัมย์ปุ๊บผมก็มาสนุกต่อที่นี่เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ